ว้าว กิจกรรมการงานสร้างคนคำนี้เนี่ยท่านคิดยังไงครับ ประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่า ลูกของเราคนรุ่นต่อๆไป ไปเจอประสบการณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งส่งผลไม่ดีกับชีวิตของเขา หรือการที่คนเราเนี่ยกำหนดออกแบบได้นะ ให้ตัวเราเองเนี่ยให้ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยได้ไปผ่านประสบการณ์ดีๆ ไปผ่านกิจกรรมการงานดีๆมันกำหนดออกแบบได้ ไปทดลองทำได้ ยกระดับพัฒนาต่อเนื่องได้ มา วันนี้เนี่ยมาฝาก10ข้อนะครับ เริ่มจากข้อที่สำคัญที่สุด ข้อที่1ครับ คำว่า งอกดีเอง งอกเนี่ยมันคือการริเริ่ม มันเหมือนการที่คนเรา ระลึกรู้อะไรบางอย่างได้เองด้วย มันคล้ายๆกับคนที่แบบ ไปวิ่งวันละ10กิโลอ่ะ แล้วเวลาที่ต้องวิ่งแข่งแค่1กิโลเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า1กิโลเนี่ยมันนิดเดียวนะครับถ้าเขาวิ่งทุกวันวันละ10กิโล เหมือนกับคนที่ผมเคยรู้จักเนี่ยผมรู้จักอยู่แล้วแหละนะครับ เขาบอกว่า พี่ดูสิ ทุกคนเนี่ยต่างเกี่ยงงาน งานหนักนิดนึงก็บ่นแต่ผมเนี่ย ทำงานหนัก กว่าเขามากๆวันหนึ่งเนี่ยหลายงานทำตลอด จนทุกๆวันนี้ งานที่คนอื่นว่าหนักเนี่ยผมมองว่ามันสบายไปเลย บางทีเหมือนกับ เขาเข้าใจงานอ่ะเขาเรียกว่าตีแตกนะครับตีโจทย์งานแตกตีอะไรแตกนะครับทุกท่านครับ เราจะลงทุนยังไงกับชีวิตของเราเองเราจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์อะไรนะครับ ข้อที่1เนี่ยสำคัญมากๆสารภาพนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ย ผมอัดไว้ให้กับคนที่ผมรัก ถ้าจะระบุให้ชัดเจนก็คือลูกชายของผมแต่แน่นอนครับ คนเรารักกันได้ผมก็รักทุกคนได้นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข771ทีมฉลาดชิมชีวิตได้ดีบวกๆจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นข้อ 2.4 จากวิดีโอที่บอกว่าทีมงอกงาม3เสาหลักพิมพ์ต่อกันได้เลยนะครับอยากให้ย้อนกลับไปดูเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้งอกงาม การที่เราเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมันสำคัญนะ ประสบการณ์สำคัญมากๆแล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะไปผ่านกิจกรรมการงานที่ดีที่มีคุณภาพ จนเกิดประสบการณ์ดีๆ ทั้งหมดเนี่ย เราสามารถออกแบบได้นะครับ ชีวิตอยู่ที่ตอนนี้นะครับใครที่เกาะกลุ่มได้เนาะ อยากให้ลองจริงนะครับ สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ และถ้าขอร้องได้ผมก็อยากจะขอร้องให้บอกต่อ คนที่ผมรักผมมองอย่างนี้นะครับ ต้องมีสักวันที่จะมีคนที่รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะ พลิกเปลี่ยนพัฒนาชะตาของฉัน ผมว่ามาดูวิดีโอหมายเลข771ข้อที่1นี้แล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ แล้วกำหนดออกแบบเองเลยว่า ข้อ 2.4 ใน3เสาหลักเนี่ย ควรจะเป็นอะไร ในแบบของท่านเองนะครับ ผมบอกวันนี้ผมจะบอก10ข้อ แต่ บอก ข้อ1ก่อนสามารถหยุดวิดีโอไว้ได้เพื่อไปลองเองในวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้าเติมเต็มด้วยตนเองทั้งหมด เราร้องอ๋อด้วยตนเอง ร้องว้าวด้วยตนเองว่า ชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ย เราจะอะไรอย่างไรดี ผมว่าต้องมีสักวันที่ลูกของผมหรือคนที่ผมรักหรือคนไทยหรือคนในโลกเนี่ยใครก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวท่านที่รู้สึกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่อยากจะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นถึงเวลาแล้วที่อยากจะให้ ชุมชนสังคมหน่วยงานของเราดีขึ้นจริงๆถึงเวลาแล้วที่ทำให้ชาติบ้านเมืองของเราดีขึ้นถึงเวลาแล้วที่ทำให้ โลกใบนี้ดีขึ้นผมบอกเลยนะครับว่า ในเนื้อหาในวิดีโอเนี่ยทุกคนจะสามารถเอาไปทำได้ในแบบดีๆแต่การเจอเองเนี่ยสำคัญที่สุด จึงบอกว่าให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับอ่ะ ผมไปข้อ2เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือ 2.4.1 2.4.2 ไปเรื่อยแหละนะครับแต่ผมพูดสั้นๆวิดีโอนี้ข้อ2ก็คือสอนสั่งเอง โอ้โห ใครที่หยิบกระดาษปากกามาระบุเองมากำหนดเองมาบอกตนเองผ่านประสบการณ์ดีๆแล้วสอนตนเองดูหนังดูละครดีๆผ่านชีวิตดีๆแล้วสอนตนเองผ่านจุดที่ต้องแก้ไขก็ไปแก้ไข ด้วยตนเองทุกท่านครับ สอนสั่งเอง พลัง และคุณค่าทั้ง10ข้อนี้นะครับ เริ่มต้นจากการที่เราริเริ่มที่จะไปทำอะไรบางอย่างด้วยตนเอง ทำในวันที่เรายังไม่รู้มากนัก เริ่มหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาเริ่มนึกอะไรดีๆออก เริ่มออกแบบวางแผนแล้วไปทำมัน คนที่เป็น นักกำหนดนักออกแบบแล้วไปทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นแหละครับ อยากให้ลองจริงๆนะครับ ข้อ1ข้อ2เนี่ยสำคัญมากๆงอกดีเองกับสอนสั่งเองจากนั้นครับ ชีวิตคนเราทำได้หลายอย่าง มันมีห้วงจังหวะชีวิตที่ผมเนี่ยจมไปกับความเศร้าที่ผมรู้สึกว่าไปคิดถึงเรื่องไม่ดี คิดถึงแบบไปดูข่าวสารที่ไม่ดีอ่ะ จนบางทีมันส่งผลต่อความเครียด บางทีมันทำให้เราเศร้าบางทีมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีแต่การที่คนเราเนี่ย ย้ายมาหันเหมา ใช้เทคนิควิธีการต่างๆ จากวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า เพื่อที่จะมาเข้าจุด มาจ้องจะรักรู้สึกดีและทำดีกับตนเอง โอ้โห ทุกท่านครับ ข้อนี้พูดเลย แค่ไม่ลอง เพราะคนที่ลองเนี่ย จะเห็นความมหัศจรรย์ด้วยตนเองนะครับ จากนั้นครับต่อข้อ5ครับ ข้อ4เนาะข้อ4ข้อ4ก็คือ จับจุดให้ดี ตีให้แตก จับจังหวะ อ่านให้ขาด จับจังหวะดีๆให้ได้ อ่านให้ขาด ประสบการณ์นี้ หลายคนบอกว่าอะไรเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะตั้งทีมจริงๆ ทีมที่จะมาพัฒนาตามแนวทางประมาณนี้แหละไปด้วยกันนะครับ ก็เอาไว้คุยกันนั่นแหละ คือเปิดประเด็นมาคุยกันปุ๊บ ดามา เอาหัวข้อในวิดีโอหมายเลข771มาคุยกัน มันก็จะเข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็จะเปิด YouTube ขึ้นมาเลย แล้วก็มาคุยกัน เพราะว่าถ้าเราคุยกันเฉยๆเนี่ยบางทีมาชวนกันทำกิจการเลยอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ได้นะ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเรารู้ตื้นลึกหนาบาง รู้ ขั้นต้น รู้ท่ามกลาง รู้ในที่สุด อย่างชัดเจน มันก็ง่าย ถูกไหมครับ ต่อไปครับ ข้อที่5 จริงๆแล้วมันคือ 2.4.5 เนาะ เคลียร์คลิกขลัง สุขสมหวังสำเร็จ เจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน บางคนเนี่ยยังสับสนอยู่เลย ยังไม่มีความเข้มแข็ง ยังไม่มีความชัดเจน เคลียร์นะครับ ชีวิตเราเองเนี่ย เราจะอยู่กับตัวเราเอง เราจะไปที่ทำงานไหนก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันคลิกมันลงตัวนะครับ สินค้าและบริการเนี่ย กระเป๋าแบรนด์เนมฝรั่งเศส มันขลังแล้วอ่ะ โอ้โห ราคาสูงมากนะครับ สมาร์ทโฟนยี่ห้อไหนมันขลังแล้วเนี่ย บางที ต้องบินไปต่างประเทศเพื่อไปซื้อนะครับ เคลียร์คลิกขลัง ชีวิตที่ ผ่านไปเรื่อยที่ยังไม่เคลียร์ไม่คลิกเนี่ย น่าเป็นห่วง แต่ถ้าเรารักษาการเคลียร์การคลิกอย่างต่อเนื่อง ก็จะขลังขึ้นมาเอง คนเราใฝ่ฝันที่อยากประสบความสำเร็จอยากมีชีวิตที่ดี แต่ อยู่ในความสับสน อยู่ในความเครียด อยู่ในความทุกข์ อยู่ในความคาดหวังที่จะนำมาซึ่งความผิดหวัง แต่การที่เราฉลาด แม้เรายังไม่สำเร็จ บางทีเราวางความคาดหวัง วางเป้าหมายเอาไว้ แล้วมีชีวิตที่สุขสมหวังในปัจจุบัน พลังตรงนั้นนะครับ จะสามารถดึงมาใช้เพื่อขับเคลื่อน พา วิถีทางของเราเนี่ย ไปสู่การที่ มันดีได้ง่ายกว่า เราจะมีชีวิตมีสายใยชีวิต มีโลกมีสังคมที่ เป็นอย่างที่เห็นหรือเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนก็ได้เอาไว้คุยกันนะครับต่อไปครับข้อ6มหัศจรรย์ ห้วงเวลานี้ห้วงเวลาดีๆโอ้โหอันนี้คุยมันมาก นะครับ อยากเอาไว้คุยกันนะครับชีวิตที่ไปสัมผัสความมหัศจรรย์ได้ของการที่เราไม่ได้จมอยู่กับอดีต ไม่ได้ไปอะไรกับอนาคต แต่มันเป็นคล้ายๆห้วงเวลาแห่งอมตะรักนิรันดร์ ที่เราจะกำหนดให้มันดีแค่ไหนก็ได้ ผมไม่บอกว่าให้คนเรามีทุกวินาทีของชีวิตที่ล้ำค่า แต่การที่เราให้ตอนนี้ห้วงนี้เราแทรกเข้ามา เป็นห้วงเวลาที่ดีนี่แหละ จะเป็นห้วงเวลาที่เรานั่งแบบดีๆ นี่แหละจะเป็นห้วงเวลาที่เราพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบดีๆทุกท่านครับ มันเป็นอย่างนั้น อยากให้ลองครับอยากให้ลองจริงๆนะครับ คือลองแล้วจะติดใจ <laughs> คือดึง ก็ต้องดึงมาจากทั้งหมดแหละนะครับมาลองนะครับแต่นี่คือสามัญนะ เป็นหัวข้อที่2เพราะอะไรครับ มันเป็นการอธิบายง่ายว่าถ้าคนเราเนี่ยไม่มีพลังในการขุดค้น การงอกดีเองการริเริ่มเองการสอนสั่งตนเอง ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์ของการรักรู้สึกดีและทำดีกับตนเองบ่อยๆตลอด จนรู้สึกว่า อยากจะรวมทีมกับคนที่ มีห้วงเวลาดีๆร่วมกัน ลองดูนะครับลองดู มันคือรสชาติของชีวิต ชิมชีวิตนะครับ ต่อไปครับ ข้อ7ฉลาดเป็นเจ้านายที่เจียมตัว ร่างกายและจิตใจเนี่ย เราจะใช้มันยังไงก็ได้ ห้องนอนของเราที่ทำงานของเราทรัพยากรในเอื้อมของเรานะครับ การที่เราเจียมตัว ทำสิ่งที่มีอยู่ ให้ทรงคุณค่า เปิดโอกาสให้กับตนเองได้ดียิ่งขึ้น กับการที่เราไปสนใจใส่ใจสิ่งภายนอก ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนอะไรเลย อะไรมันดีกว่ากันนะครับ ต่อไปครับ ข้อ8สติปัญญากล้าหาญสติปัญญาหาญกล้า มันคืออะไรอ่ะโอ้โห เราปล่อยชีวิตผ่านไปหรือว่าเราฉลาดที่จะมาเข้าจุดดีๆ ทำชีวิตให้เป็นชีวิตที่สร้างสรรค์ ทีมที่ พลังสติ พลังปัญญาพลังความหาญกล้าเนี่ย ทีมแบบนั้นนะครับ ที่จะมาเพิ่มพูนพลังของสติปัญญาหาญกล้าเนี่ย ถักทอไอการถักทอเนี่ยนะครับ ต่อไปครับ ข้อ9ตัดมาเริ่มให้ดีเล็งเห็นคุณค่า ให้ผมสารภาพอย่างนี้นะ คือผมไม่ใช่ผู้ปกครองนรก หรือผู้ตัดสิน จริงๆนะครับ ยังมีใครมาคุยกับผมว่าเอ้ยเนี่ยตอนนั้นแหละเป็นความลับสวรรค์ ผมก็ขำๆผมว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณพูดออกมาไม่ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นความลับจริงๆก็ได้หรือคุณอายที่จะพูดมันก็ได้ นะครับ บางคนก็บอกมาเคลียร์กันแต่จริงๆแล้วเนี่ยสารภาพตรงๆนะ ผมไม่ได้ยึดติด เพราะว่าคนที่เคลียร์คลิกขลังบ่อยๆเนี่ย เคลียร์คลิกแล้วกันผมยังไม่ขลังหรอกนะครับ ก็จะเคลียร์คลิกขลังกันได้ง่าย อยากให้ลองนะครับ อยากให้ลองจริงมันคืออะไรครับ เราไม่ได้อาฆาตแค้นเราไม่ได้คาใจ เราพร้อมที่จะเริ่มใหม่ กับตัวเราเอง เพื่อนที่ดีที่สุด ก็คือตัวเราเองที่เราเคลียร์คลิกกับตนเองดีแล้ว แปลว่าอะไรครับ คนเราไม่ได้มีเพื่อนที่ดีที่สุดแค่ตัวเราคนเดียวใครก็แล้วแต่ที่เคลียร์คลิกกับตนเองมาแล้วเนี่ย มาร่วมเคลียร์คลิกไปด้วยกัน ผมเขียนคำว่าตัดมาเริ่มให้ดี คนเราเริ่มใหม่ได้เสมอ แต่ก็ยังเล็งเห็นคุณค่า คุณค่าอะไรครับ มีคนจำนวนมากที่ไม่รู้ แต่แสดงออกซึ่งความจริงใจและรักกัน ไม่ได้เข้าใจหลักการเหล่านี้ แต่แสดงออกซึ่งความจริงใจรักกัน มันมีค่านะ โอเคไหมครับ ชีวิตมันไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบคนเรามีอิจฉาริษยามีการมองแบบเปรียบเทียบ มีความไม่ดีในตนเองเป็นเรื่องปกตินะครับ เขาเรียกว่าการที่เราฉลาดเล็งเห็นแต่ด้านดีของคน เล็งเห็นคุณค่า ไม่ได้บอกว่าคนเราต้องเล็งเห็นคุณค่าทุกคนเท่ากันหมด มันไม่เท่ากันนะ โอเคไหมครับ คนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่เสมอแต่ก็ยังเล็งเห็นคุณค่าของคนที่ ลองถูกและผิดมาด้วยกัน นะครับ จ่ายเวลาให้กับกันทีมเก่าความสัมพันธ์เดิมๆชีวิตแบบเดิมๆสายใยสายทานแห่งชีวิตแบบเดิมๆซึ่งมันสืบต่อมาความสัมพันธ์เดิมๆนะครับ นี่คือคุณค่าของชีวิตเอาไว้คุยกันนะครับ จากนั้นครับ ข้อ10ฉลาดเป็นอิสระ เส้นทางชีวิตคุณภาพ มันเป็นอย่างนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็มีห้วงเวลาแห่งการแสวงหา แต่พอท่านบรรลุธรรมแล้วท่านตกผลึกแล้วเนี่ย ท่านจะเหลือพุทธกิจและพุทธกิจวัตรเนี่ยที่ชัดเจนมากๆแบบฉบับที่ชัดเจนของอาจารย์เฉลิมชัยแบบฉบับที่ชัดเจนของคริสเตียโนโรนัลโดแบบฉบับที่ชัดเจนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ การที่เราไปเจอแบบฉบับหรือเส้นทางชีวิตคุณภาพเนี่ย บางทีมันก็คืออิสระอย่างหนึ่ง อิสระไม่ได้บอกว่าเราจะเดินไปเที่ยวไหนก็ได้ ใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะครับ ยิ่งคนที่ฉลาดเป็นอิสระในเส้นทางชีวิตที่ชัดเจน แน่นอนการเติมการมีใจรักอะไรพวกนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยทั้ง10ข้อเนี่ยคือประสบการณ์ที่เราสามารถดึงบทเรียนจากการที่เราไปทำการบ้าน ไปทำแบบฝึกหัด ทั้ง10ข้อนี้มาใช้ไปทำการบ้านไปทำแบบฝึกหัด จากวิดีโอหมายเลข 770 769 ไล่ย้อนกลับไปตามลำดับ อยากให้ลองจริงๆ จากนั้นครับ สำหรับผมนะ จุดที่ง่ายนะครับ ผมเขียนคำว่าหลอมรวมหรือควอนตัม ผมอธิบายง่ายๆก็คือเราดึงทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในปัจจุบันขณะ บางทีมันคือการตัดด้วย ตัดใจมาด้วย เราจะเป็นทุกข์ทำไม ในเมื่อเราเข้าใจสุขสมหวังสำเร็จ ถูกไหมครับ เนี่ยมันเป็นควอนตัมมันดึงมาใช้หมด แต่ถ้าถามว่าอุ้ยดึงมาใช้หมดอะไรคำว่าหมด หมดก็คือควรแก่เหตุแก่เรื่องราว แต่มันมีสิ่งที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ทีมที่เขาเรียกว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง จะให้คริสเตียโนโรนัลโดกางตำราออกมาทั้งหมด แล้วดึงทั้งหมดมาใช้กับการเตะลูกฟุตบอลลูกนั้นตรงหน้าเนี่ย ผมว่าเขาไม่ได้กางตำรานะ บางทีเขาทำได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องนึก ท่านเชื่อไหม นักกอล์ฟก็เหมือนกัน หรือแม้แต่นักบริหาร นักคิดก็เหมือนกัน บางทีเขาไม่ได้กางตำรา แต่การกางตำราก็ไม่ได้ผิดนะ สำหรับการบริหารจัดการอะไรบางอย่างเนี่ย ยิ่งควรต้องกางตำรา ทุกท่านครับ มันคือควอนตัม มันคือการหลอมรวมและดึงมาใช้ ทีมที่เล่นแบบนั้นยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง อยากร่วมเล่นนะครับ เรามาบางทีอาจจะไม่ใช่3เสาหลักก็ได้ อาจจะเป็นบทเรียน อาจจะเป็นข้อคิด อาจจะเป็นธรรมนูญของพวกเราก็ได้นะครับผมไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ ธรรมนูญแห่งชีวิตของเราของ ก็เรียกว่ากฎทองคำของทีมเราก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตัดคำว่าธรรมนูญออกไป ถ้าเกิดว่าใครจะไปตีให้มันเป็นปัญหาตัดออกไปเลยนะครับ จากนั้นครับ มันเยอะไป ควอนตัมมันเยอะไป หลอมรวมดึงมาใช้มันเยอะไป ผมเหลือย่อยอยู่ที่คำเดียวก็คือ การที่เราไปฉลาดลดเสียแล้วก็เพิ่มดี ลดเสียเนี่ยให้ใส่เครื่องหมายลบ เพิ่มดีให้ใส่เครื่องหมายบวก การที่เราทั้งลบและบวกเนี่ยอย่างคึกคัก ทีมที่มาฉลาดร่วม ลดเสียเพิ่มดีอย่างคึกคักร่วมกัน เครื่องหมายลบ ลบก็คึกคัก บวกก็คึกคัก เป็นวงจรที่ยกระดับอย่างต่อเนื่อง ทีมที่ประมาณนี้นะครับ ผมว่า สนุกนะครับ มันคือเราที่จะคมชัดยิ่งยิ่งขึ้น มันคือการที่คนเราเดินมาแล้วมาคุยกัน มาเล่นร่วมกัน มาทำร่วมกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ผมใช้คำง่ายๆก็คือเคยและถึง ถึงดีบวกบวก เราเคยกันหรือยัง เราถึงดีกันหรือยัง มันเหมือนกับคนเราเนี่ย เจอหน้ากันปุ๊บ บางทีอาจจะด่ากันก็ได้ ผมอาจจะแย่ก็ได้ แต่ถ้าเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่สมบูรณ์อย่างผมเนี่ย ได้คุยกัน ใช้ทักษะฝีมือความถนัดของผมเนี่ยทำงานเป็นทีม บางทีแทนที่เราจะหาเงิน เราจะหาเงินไม่พอใช้ เรามาร่วมลงทุนเริ่มก้าวจากจุดเล็กๆ เพื่อนำไปสู่กิจการที่จะกลายเป็นระบบกลไกในการดึงดูดเงินเข้ามาในหมู่พวกเรา ซึ่งคนเราเกิดมาปุ๊บเนี่ย เราจะมีคนที่เรารัก เราอาจจะมีลูกหลานที่เรารัก การที่เราส่งต่อระบบกลไกในการดึงดูดเงินดีๆเนี่ย ให้กับรุ่นต่อไปของเราได้มันก็ดี ผมไม่ได้บอกให้พูดถึงการหาเงินไงครับ ผมกำลังพูดถึงเคยและถึงที่มันดียิ่งขึ้น มันมีดีกว่าของมันเสมอนะครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่การที่เราจะไปถึงจุดเหนือใดอ่ะ จุดที่ดีกว่าใดๆอ่ะ ของพวกเรา มันดีกว่า ผมอาจจะขอร้องจากคนรอบข้างทุกคนนะเพราะว่า คือชาวบ้านด่าผมผมไม่ว่าหรอกใครเขาด่าบ้างก็ช่างเขา เพราะว่าเราไม่เอามาใส่ใจอยู่แล้ว แต่คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่อยากให้ด่าให้ว่า เพราะว่ามันอาจจะมีช่องทางที่ดีกว่าการด่าการว่ากันเฉยๆก็ได้นะครับ บางทีถึงขั้นจะพูดอะไรนะครับ ขอไปอยู่คนเดียวดีกว่า อย่าด่าอย่าว่ากันเลยขำๆนะครับ สบายๆนะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เอาไว้คุยกัน เอาไว้ลองเล่นไปด้วยกันนะครับ เผื่อจะมีคนลอง